เออ เปิดมาเห็นพอดีตอนที่มันเข้ามาได้
เฮียโรเบิร์ต
ค่อนข้างจะตกกะใจ
มีแฟนคลับ
<chuckles> เดี๋ยวต้องอ่านชื่อก่อนว่ามันคือใครคนนั้นน่ะ
ใครวะ
อ๋อเดวิดคิงเดวิดคิง
เวทีเหรอ
เมธีอะสิ
เวที โอ้โฮ ค่อนข้างจะตกใจ้มากเลย
โอ หุ่นเกเรออก
<chuckles> เราก็ โอ้
เฮ้ยมาแล้วนะจินกับ
ลิน
รินริน
เมธี
อ้าวอีห่าเอ๊ย
รินเนิร์ด
เป็นผู้ถูกเลือกอีกแล้ว โอ๊ย นอยอะ
ลินกับเนิร์ดเหรอ
อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้
วางไม้ไง
นั่นแหละล้มตรงนั้นแหละพี่ดีมาก
ไม้ ไม้
เออเออเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะไม่เป็นไรเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะไม่เป็นไรเล่นได้เล่นได้เพื่อนเยอะ
ไม้เหรอได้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  ได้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 
ไม่เป็นไร เขา เขาไม่กล้าอุ้ม คนเยอะ
ใช่ใช่ใช่
คนเยอะคนเยอะเขาไม่กล้าอุ้ม
คือย่องไปเยอะไปเปล่าตอนเนี้ย
เยอะจริงเยอะจริง
เยอะ เยอะไป เยอะไป เนี่ยเยอะไป
เยอะจริงเนี่ยเออมีคนนึงนะแต่มีคนนึงเห็นปะ
แต่เขาเห็นนะเขาเห็นนะใครย่องอยู่อะ
คนนั้น
เขา เขา ตอนนี้ทุกคนมาจุ่ม
ไป ไปก่อนไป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 
ว้าว ๆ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  เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
โอ้โหก็เกินไป
เดินไปเจอพอดีเลยพี่
อุ๊ย
กระตุกด้วย
อุ๊ย ๆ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 
แล้ว แล้วลากแยกบล็อกด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยแก้มเพิ่งรู้ว่า
ดีแล้วดีแล้วไล่แยกกันดีแล้ว
แบบว่า skill ไอ้วิ่ง เอ่อ skill จู๊กไม่มีเสียงกระโดดนะ เพิ่งรู้เนี่ย เลิศจัง
เป็นไว้เงียบ
เออ กระโดดเงียบ นี่ตามแก้มเหรอ ลินตามแก้ม ไงไม่โดน ทำไมลินตามมั่วจัง
ดีแล้วพี่อย่า
ไอ้เหี้ยเวลา
ลิ
ให้คนไปเลย
กูแอบปุ๊บมันชอบมี
นมันแบบ
มันชอบเห็นนะ
ไปเรื่อยอ่า
มันจังหวะพอดีเป๊ะที่แบบว่าเพิร์กผิด
เอ้า ใครอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็แบบ พอแบบพี่แอบมันทืบเครื่องแล้วมันเห็นออร่าที่มันโดนเลย
มันไม่มีเครื่องให้ทืบตรงนั้นแต่ว่ามันเหมือนแบบปั่นเสร็จเลยสักอย่างพอดีมันชอบแจ็คพอตอ่ะ
อ๋อไอ
ใช่ๆ
อาจจะเป็นเพื่อนมันที่เขา
แม่งเอ้ยมาทืบเครื่อง
ไม่เห็นว่า
เฮ้ยมันมันมีระยะมันหนีทืบเครื่องอ่ะ
ใช่ใช่ใช่สามสิบสามเมตรอะที่ผมอ่านนะ มีใครไปดึงเพื่อนไหม
มีมีเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เพื่อนคือฉัน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฮิวตรงนู้นนะไปดึงแก้มก่อน
เพื่อนก็คือพี่แก้มมาแหละ
ดึงแก้ม อ้าวมีคนดึงแล้วเหรอตรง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 ฮิว
ไม่คือใคร เฟอร์หมิ่นคนเนี้ยเฟอร์หมิ่นมาดึง
ปุ้มกดแบบย่องเงียบ
ก็ไม่รู้ว่าใครออกคนจีน อ๋อ ยุง
ปืดปืดปืด
ไอ้เต้าเฟิงหมิน ดึงแล้วแกฮีล
เอาเครื่องไหน
ด้วยเหรอ แกผิดวิสัย
แต่เครื่องนี้ปุ้มปั่นไว้ ทางนี้ ได้เนี่ย
อันติเครื่องมันใหญ่ว่ะผมไปติดเครื่องมันใหญ่แล้วกัน มีลินนะลินมาแถวนี้
เดี๋ยว ๆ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  ใครอีก
ไง
ลิน ลินดาลินดา
Round two โอเค
ทำไม
โดนอีลินซ้ำอีกแล้ว หมั่นไส้กูเนี่ย
โอ้โห เกิดอะไรขึ้น วิ่ง
อีลินซ้ำอีห่า
โอ้ใครอยู่ใกล้แก้ม
พี่แบบปั่นไฟแบบ ตึง
โอ้โฮ เกิดนะ
แก้มช่วยตัวเองแบบแต่ตะขอเอง
ช่วยอย่างไว
อืม ดึงมาพี่เมื่อกี้ เอาแรงฮึด
ใคร ใครเล่นเมียเนี่ย
มันมองว่ะแก้มมันมองทางนี้มันมองทางนี้
ไหน ไหน เห็นใคร
ผีมันมองเมื่อกี้ผีมันหันมามอง
ล้มทีเดียวพร้อมกันสองคนเลย
เหรอ
มันมองเราด้วย ฝากช่วยสองคนนะ อะไรก่อน
ก็ปั่นกันไวจัด
อืม
เกมดูเหมือนว่าไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะ
โอ้มี มี มีคนตันหน้า
วิ่งไม่ดู
มีคนตันหน้า
วิ่งไม่ดูไง
มันต้องมีคนที่แบบว่าปั่นจัดจัดอะ
มัวแต่จะเฟก
จริงพี่มันมีอยู่คนหนึ่งอะปั่นแบบไม่หยุดเลย มันเป็นเฟิงหมิงนะ
ไม่โดนไม่โดน
มันเป็นเฟิงหมิง
ลินมาแถวต้นเสา
เฟิงหมิงปั่นไม่หยุดเลยพี่
ใช
แจ๋วแจ๋วอะไรอ่ย่างเงี้ยแจ๋วเลยต้นเสาปั่นได้เยอะแต่ว่าลินอยู่
ใช่ใช่แจ๋วแจ่มแจ๋วเลย เยี่ยม เยี่ยมเลยน้อง
ปั่นแบบ
น้องตรงไหนต่อดีอะเปิ้ม
นี่ไงพี่เรามั่วพี่เรามั่วเลยเราเครื่องอะไรพี่
ไป
เฮ้ยแก้มมันลินมาแถวนี้ว่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แก้มอยู่นี่
ไม่ใช่แก้ม
แก้มอยู่กับเรา
ไม่ใช่
เนี่ยแหละอยู่ข้างหลังแก้ม
อ้าว เหรอ
ไหน
พี่โฟมอยู่ไหนนะ
ไหนแก้มอยู่กับเรา
ไหนอ๋อข้างหลังข้างหลังอยู่ข้างหลังนู่นนู่นนู่น
อ๋อนี่ไงเห็นลิ้นแล้ว เห็นลิ้นแล้ว เห็นลิ้นแล้ว ก่อนตาย
เกมเฮี้ยนี่มันไม่แบบ
แล้วพี่วอลด้วย
ไม่เจอหน้ากันเลย
โอ้โห โอ้ขอบแบบ
<chuckles>
แล้วขอบแบบแล้ว นี่คนละ
แก้มยืนทำไมอ่ะ
แก้มกำลังสงสัยว่าแก้มมีกล่องเครื่องมือหรือเปล่า แก้มเบลอร์มาก ก็เลยปล่อยมือเพื่อมาดูกล่องเครื่องมือ
เหลือแค่เครื่องเดียวพี่โฟม
แม่งติดแบบว่าแบบวิ่งติดแบบโง่ๆอ่ะ
สองเครื่อง เครื่องเดียวเครื่องเดียว
นึกออกปะจริงๆ
เออ
อยู่ที่ผมหน้าประตูเลยฮะ
มันไม่ควรจะติดนะแบบแบบมันติดแล้วแบบคาอยู่งั้นเลยอะ
ติดมากมากแก
เออมันติด
เนี่ย
มันก็ติด
เห็นตีน
โอ้ไม่
เกินเวลาวิ่งติดทีอ่ะ มันก็นิ่งเลยอ่ะ
เอาดิแล้วมันจะสู้กับเฟิงหมิงที่ปั่นเครื่องเรื่อยๆได้ยังไงวะ
โอ้ย ทำอะไรอะ
ปั่นไม่หยุดด้วยกูสี่เฟสแล้วกูก็ปั่นไม่หยุด
ล้มไม้เพื่อน
ไหน
ล้มไม้เพื่อนล้มไม้ล้มไม้ ล้มล้มไม้เร็ว
ปั่นแล้ว
นั่นแหละ
ปึ๊บ
เอ
เรียบร้อย้
ย thank you ไม่หลุด
เดี๋ยวส่งไปเครื่องนี้
อ้าวทำไมส่งไปใกล้จัง
แบบ
ไม่ไม่โดน น่าจะไม่โดนมันยืนฝั่งนี้พอดี
แบบปั่นกันตึงสุดๆปั่นกันแบบตึงสุดๆปั่นกันแบบตึงสุดๆเหี้ยแต้มปั่นกูตัน
โอเค ฝั่งผมมีประตูสองบานเลย
โอ้โห ติ๊บกลัว
เออ เดินมาประตูนี้ป่ะพี่เดินมาประตูนี้เดินมา
มันเห็นพี่มันเห็นพี่แต่น่าจะไปประตูแล้ว
เฮ้ยไปไปไป ไปเพื่อนไป
ลิงก็มา
ไอ้ลินด้วยนะลินไปประตู
น้องน้องตรงนี้น้อง เฮ้ย มามามา
ลินลินไปประตูด้วยระวัง
โอ้โห
มันไม่เห็นผมพี่เชื่อป่ะ
เดี๋ยวแก้มไปช่วย แก้มไปช่วย
ใช่ใช่ใช่
ขอเวลา
กำลังมาช่วยเพื่อน
เนี่ยใครใครโดน
แก้มช่วยพี่หน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ได้ได้
แก้มอยู่ตรงนี้พอดี
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ใช่
ไหนเรา
อยู่แถวบ้านแถวนี้กูลงให้
ประตูตรงเก้าเก้านะฮะ ตรงไปพี่ตรงไปเก้าเก้านะพี่ ประตูนั้น
แจ๋ว
ประตูไหนวะ
เอ๊ะมันมีใครโดนตัวแถวนี้เมื่อกี้
ค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงไอ้สัส
มันคือไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวมันส่งมานี่แน่นอนส่งมานี่แน่นอน
เออเดี๋ยวมันส่งไปตรงนั้น
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวมันส่งมาปุ๊บปุ๊บมันจะส่งมา
ได้
พี่ดูพี่ดูแขน
ตรงไหนเอ้ยอยู่นี่แก้ม
ไงไงพี่วิ่งมาแล้วพี่กำลังวิ่ง
นี่ไง
อุ้ยติดแก้มติดตูด
ไป
ไม่ไม่ลุกให้นะ
เต้ประตูอยู่ข้างหลังพี่นะข้างหลังพี่
ทำไม
ได้เลยได้เลย
มีคนมา
ทำไมทียังไม่โดนสักแขวนเลยรอบ
ประตูอยู่ไหนอ่ะ
มีคนมา
นี่ใครเนี่ยวิ่งกันกระหน่ำมากเลยเนี่ยใครอีกเนี่ย
นี่
ประตูประตูมันไปประตูมันไปประตู
อันนี้
กูอยู่ไหน
ประตูอยู่ไหนไม่รู้เลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตรงมาเอ้ยพี่ระวัง
อ๋อนั่นไง
นะ
ลินมาลินวิ่งมา
ไป
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นตรงนี้
โอเค
กูอยู่ไหน
เห็นเห็นเห็นโอเคโอเค
เอาเราไป ยกพวกยกพวก
ออก ออก
ยกพวก
ยกพวกเลย
ยกพวกยกพวก ยกพวกยกพวกเราไปกันหลายคนพี่เราไปกันหลายคน เอ้ยมาแล้วปะเนี่ย
เริ่มมา
เฮ้ย ไม่โดนไม่โดน
หาคู่ปะ
ไม่โดน ไม่โดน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  โอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดน
มันเยอะจังวะลินไม่นั้นบอกว่ามันเยอะจังวะแถวนี้
ฮะ <laughs> เนิร์ดตีไม่ถูก
มันเยอะจัง
มันตีไม่ถูกมันตีทุกตัว
เนิร์ดตีไม่ถูก
เนิร์ดเนิร์ดน้องอยู่เนิร์ดน้องอยู่พี่
นี่แสดงว่า นี่แสดงว่าเนิร์ดกับลินไม่ได้มาด้วยกัน
อืมไม่ได้มาด้วยกันพี่เล่นกันนัวมาก
ใช่ไม่งั้นเรียกมาแล้วเนี่ย อ๋อ อ๋อมันเปลี่ยนเป็น Alternate เอฟ สิบ ใช่ป่ะ อือฮึ
นำโชคมาแล้วโอ้โหมันโดดอย่างนี้กูไปเลยโอ้โห
โอ้โหแจ๋วเลยอย่างแจ๋ว
ใคร ใครโดดวะ
โอ้
ยังไงหมึกมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่หมึกมาแล้วพี่หมึกมาแล้วพี่หมึกมาแล้ว
มึก
หมึกมีห้าแล้วหมึกเร็ว
ไหนหมึก
มึกมามึกมา
แม่ผมเข้ามาลินก่อนแล้ว
มาแล้วพี่หมึกมาแล้วโอ้โหแล้วเกิดดินอยู่
เขาจะไปนอนหรือเปล่า
โอ้แล้ว
เดี๋ยวทุกคนไม่ให้ฉันได้พูดเลยมาถึงมึกมามึกมา
ใช่ เห็นไหมหมึกเขาจะไปนอน
บุกไปนอนบุกไปนอน
ไม่ให้ไม่ให้ไม่อนุญาตไม่อนุญาต
ห้าทุ่ม
ตอนแรกอ่ะ
มีคนนอนแล้วเหรอโอ้
ตอนแรกเห็นทุกคนออนสี่คนแล้วก็นึกว่าเอ๊ะห้องมันเต็มแล้วคงไม่ได้เล่นหรอกมั้งอาบน้ำก่อนดีกว่าแล้วก็พออาบน้ำเสร็จ
มีแปดมีสองมึงมีแปดมีสอง
มันมียี่สิบมีหนึ่ง
เออ นึกขึ้นได้ว่ามันมีแปดปะทะสอง
เลยยี่สิบ ใช่
ลืมเลย
เห็นไหม
เอียงวะพรุ่งนี้ได้ไหมไง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่
มู่ตู้
<laughs>
มีอะไรมีอะไรมีปัญหาอะไร
ไม่มีใครอนุญาต <chuckles> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่อยากเล่นด้วยแต่ว่าอยู่บนห้องแล้วนะเนี่ย
เข้าเกม
ได้ยิน
อุ้ย
ลงมาจากบ้านลงมาจากห้อง
อุ้ย
อืมครุ่นคิด ครุ่นคิด
เอ้ยมันทิ้งแล้วว่ะ
จบหรือยังจบหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยตายได้เลย
ยังอีกสองเครื่องอีกสองเครื่อง
อีกสองเครื่อง
เดวิดมันจุกโหดจัด
จบแล้วบอก
จบแล้ว
เล่นแค่ตาเดียวนะจะลงเปิดคอมเล่น
โอ้ยไม่ต้องหรอกสงสาร
นี่ได้ได้
เออตาเดียวจะเล่นทำไม
<laughs>
เล่นสักสิบตาสิ
ตาเดียวไม่มีอยู่จริงบอกเลย
ไม่จริง
ตาย
ทุกคนนี่มันจะห้าทุ่มแล้วปลาหมึกจะไม่ไหวแล้วจะขิดแล้วเนี่ย
เออ
จริง
หมึกมันไม่ เรา
อะไรนะ
<chuckles> เดินไปไหนวะ
เขาพูดอะไรวะ
<chuckles> โดนกระทืบเปล่าเอาพี่ปุ้มไม่โดนกระทืบ
โดนไล่อยู่
นี่เราซ่อมขาเครื่องแนวเดียวกันหมดเลยตอนเนี้ย ไม่เป็นไรวะ ตัวอะไรวะน่ะอ้าวเอา
อ้าวสองคนนั้นน่ะ เป็นไรน่ะวิ่งหนี
ไม่แล้วคือนาวเมทีเขาเจ็บแล้วเขาก็ไม่ให้ผมฮิตให้คืออะไรวะ
แล้วหันมาทำอะไรล่ะ หันมาทำไมอ่ะ ไป
อย่างเอ้ยไหนเต้วะ
ไป
มีเดวิดหัวขาวอยู่เนี่ย
โอ้ย
ลินไปทางบ้านใหญ่ไปทางบ้านใหญ่
เม
ลินมองปุ้มอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่วิ่งตามใครไม่รู้อะ
คือในแมปตอนนี้คือแบบคนแม่งเดินมั่วซั่วแบบ
กับก้องแก๊งเหรอลินกับก้องแก๊งเหรอ
ของแก๊งจ้า
ใช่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 
แก๊งจ้า เชี่ยมากไม่เชี่ยมากไม่เชี่ยมากไม่เชี่ยมาก
มาละลินมาละ
คือแบบที่ทุกคนแม่งวิ่งมั่วซั่วหมดอะ
หนุ่มรอมาแล้วครับ
อ่าก้องแก๊งมานะทางซ้าย
ไม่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 อยู่กับแก้มอยู่กับ killer
ไม่ไม่อ๋อโอเคโอเคเห็นอยู่ในเม
นั่น อ๋อ
เยอะต้อง
ใครวะคนนั้น
ในเครื่องข้างหลังเมทีมีอีกเครื่องนะ
เหลือสองตัว killer สองตัวอยู่
ตรงเลยเลยไอ้นี่ไปอะ
อ้าโดนกระทืบ
เลยลงสวนสวนแก้วนะ
อวตารเล่นตัวไหนอะ
เล่นไอ้นี่
หาไม่เจอ
อันนี้กูสตัฟกูสตัฟ
โตฟ้า โตฟ้า
ไหนวะอวตารคือตัวไหนวะเนี่ย
แขกมาพี่
อุ้ยฟาดเสียงดังปุ๊กแต่ว่าโดนหลังกู
ทำไมเราไม่เห็นชื่ออวตารขึ้นอะมันเป็นชื่อลาล่าคอปอะ
เขาปิดโปรไฟล์หรือเปล่า
เป็นโปรไฟล์กับปุ้มเหรอ
เอาละ
ปิดทุกคนเลยพี่แก้มก็ไม่เห็น
เห็นนะ
แต่ของผมเห็นนะ
เหรอ
เอาละ
เอาแล้ว
ทำไมปุ้มไม่เห็น
เอาละ
โอ้โหมันเรียกเอ้ยก้องแก๊งมาด้วยนะระวังนะ
โดนแกล้งแล้วแก้มแก้มก็ไม่เห็นตอนเนี้ย
ไม่สนใจ ไม่สนใจใด
เต้
ๆไปนอนค่ะ ไปนอนเลยค่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาเล่นด้วยนะทุกคนปลาหมึกไม่ไหวแล้วจะขีด
อะไร เธอเธอทำทรงเงียบแล้วเธอก็บอกเธอไปนอน
ไม่เกี่ยวเลยพี่มาเดี๋ยวนี้เลย มันหกคนแล้วเร็ว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ห้าโมงหกโมงหมึกจะมานั่งรอในดิสเลยนะ
เดี๋ยวไม่มี มาเล่นต่อ
จ้า
ไม่เคยจริง
เอากูกลับมาแล้ว
ไม่เคยจริง
มานั่งรอ
เราไม่เชื่อหรอก
หกโมงทุ่มหนึ่งจะมานั่งรอที่ดิสถ้าใครไม่มานะ <laughs> จะไปแอบกด killer ดักเอง
ไอ้พี่ทำเมทีโยน
มันไม่มีใครมามึงจะไปดักใครละมึก
<laughs> เออกูก็ว่าแล้วนะ
<chuckles>
กูตาย
ไม่มีใครมาจะไปกด killer ดักจะดักใครคะ
พี่กองแกงไล่อยู่
ใครมาเดินตรงนี้วะ นี่ใครอะ
บายบายทุกคน
เอาไว้
บ๊ายบาย
ตุ๊บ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 
มาว่ะเฮ้ย ทุกคนอ๋อ ทุกคนอยู่นี่หมดเลยโฟม ทุกคนอยู่นี่หมดโฟม
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้สามคนพี่ปุ้ม
โอ้
อะ
มันมากันสามคนเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย
อะไรกันวะน่ะ
ออกได้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวมีคนหลุดวะน่ะมีคนไม่หลุดวะมีคนไม่ออก
เกือบแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
เออ
ไม่ออกโอเคเดี๋ยวว่าเว้ย
ครับ
รอดสี่นะ
โอ้มันตามสุดเกินเมื่อกี้
แม่
เมื่อกี้เนี่ยเหรอ
เฮ้ยเขาไม่ได้มาด้วยกันเขาไม่ได้มาด้วยกัน
พี่จะเอาให้ได้
จีนกับไทย
อ่า
ทิ้งกล่องเขาแบบสุดจริง
ออกแปด
ผมชื่อลักกี้ครับ
<laughs>
เอ็นดูจัง
เล่นเป็นลิน
ครับลักกี้
เหรอ
แทบไม่เจอหน้าลินเลยเกมเนี้ย
อ๋อ
นี่ครับลักกี้
เหรอ
ชื่อลักกี้ครับ
มันมัวแต่ไปตามโฟมหรือเปล่ามันเพื่อนเพื่อนก็ปั่นเสร็จกันหมดแล้ว
ติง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 